สวัสดีครับผม TSC ต่อโต้งศักดิ์ชายนะฮะ รู้สึกว่าเจ้าถิ่นเขาจะไม่พอใจนะฮะ ตะโกนไล่ใหญ่เลยนะฮะ โอเค เอานะฮะผมอยู่คนเดียวจริงๆนะฮะวันนี้ อยู่คนเดียวก็ตอนเย็นๆและก็ไม่เห็นว่าจะต้องมีใครมาเคียงข้างอยู่ลำพังในความอ้างว้างนั่งมองดูแสงลำไรของดวงตะวันจะลับไป เมื่อมองจันทร์ที่ลอยขึ้นมาดึกดื่นคืนนี้กับเพื่อนที่ดีที่มีสุดคือหมอนข้างอยู่เงาเงาอย่างคนที่ปล่อยวางแต่อยู่อย่างเงี้ยจนชินไอ้คนไม่รู้ก็คอยจะถามทำไมไม่หาเมีย สัก10 คน10 คนที่เข้าใจ และรักจริง ก็ทุกคนดูแสนดี ดูจริงใจ ก็ยินดีที่เธอแค่ no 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 ก็พอเวลาฉันรักจริงมาไม่นิ่งเหมือนตอนเธอมาทิ้งไปคนมันรักมากมันก็เลยเสียดายก็ปวดใจจะบอกใครคงไม่ช่วยพอรักเองเจ็บเองอยู่อย่างคนไม่มีเมียจะหาใครมาคลอเคลียก็กลัวว่าเขาจะมาทำเดี๋ยวนี้คนมันใจดำเลยคบกับเที่ยวแบบกับข้ามพอตัว ก็เลยต้อง จุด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  ไม่รู้นะ อยู่คนเดียวหรือช่วยตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่ คนเดียวอ้าว เห่าไม่หยุดเลย คนไม่รู้ก็คอยจะถามทำไมไม่หาใคร เห่าไม่หยุดเลยนะโหเสียสมาธิหมดเลยเนี่ย ไอ้คนไม่รู้ก็เคยจะถามทำไมไม่หาเมีย20 คน สองมือไง20 นิ้วที่เข้าใจ เสียสมาธิแล้วเละแล้วที่รักจริง ก็ทุกคน ดูแสนดี ยว ดูจริงใจ ก็ยินดีที่เจอกัน no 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 ก็พอเวลาฉันรักรักจริงมาไม่นิ่งเหมือนตอนเธอมาทิ้งไปคนมันรักมากมันก็เลยเสียดายก็ปวดใจจะบอกใครคงไม่ช่วยเพราะรักเองเจ็บเองเลยอยู่อย่างคนไม่มีแฟนจะหาใครมาแทนก็กลัวเขาจะมาซ้ำเพราะเดี๋ยวนี้คนใจดำเลยคบกับเที่ยวแบบคำๆพอเจ็บพอจำก็เลยชักว่าวคนเดียวพอเวลาฉันรักรักจริงมันมาไม่นิ่งมันตอนเธอมาทิ้งไปคนมันรักมากมันก็เลยเสียดายก็ปวดใจจะบอกใครคงไม่ช่วยถ้ารักเองเจ็บเองเลยอยู่อย่างคนไม่มีเมียจะหาใครมาขอเคลียร์กลัวว่าเขาจะมาซ้ำเพราะเดี๋ยวนี้คนมันใจดำเลยคบกับเที่ยวแบบขำๆพอเจ็บพอจำก็เลยชักว่าวคนเดียวโอ้โหจบคลิปจนได้นะ เป็นอะไรที่เละเทะมากเลยนะฮะคลิปนี้ยังไงก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามกันเข้ามานะฮะที่ Subscribe กันเข้ามายังไงก็ขอฝากขอบคุณแล้วกันนะครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ